นายแพทย์ไพศาลด่านคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.กล่าวถึงกรณีที่มีการตีความกัญชาจะกลับไปเป็นยาเสพติดหลังจากที่ประชุมสภาพิจารณาร่างพรบกัญชากัญชงซึ่งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบกัญชายอมตัดมาตราสามว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติดออกทั้งหมดว่ากัญชากัญชงและสารสกัดตามกฎหมายนี้ไม่ถือเป็นยาเสพติดตามกฎหมายนี้และตามประมวลกฎหมายยาเสพติดซึ่งประธานกมธ.เรียกประชุมและเห็นว่าไม่ต้องเขียนก็ได้และมีมติให้ตัดออกถ้าถามว่าตอนนี้กัญชายังเป็นยาเสพติดหรือไม่ก็คงไม่ได้ดูตามกฎหมายนี้และมาตราสามไม่กระทบกับมาตราอื่นๆในร่างพรบกัญชายืนยันว่าปัจจุบันนี้กัญชาไม่ถือเป็นยาเสพติดตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขระบุชื่อยาเสพติดประเภทห้าไม่มีชื่อกัญชาอยู่พูดง่ายๆคือตั้งแต่ยอดช่อดอกใบลำต้นกิ่งก้านจนถึงรากไม่มีส่วนไหนเป็นยาเสพติดมีเพียงสารสกัด ที เอช ซี ที่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักที่ยังเป็นยาเสพติดดังนั้นไม่ถือว่าเกี่ยวข้องกันจริงๆแล้วจุดประสงค์ที่อยากได้ร่างพรบกัญชาเพราะเรื่องของการควบคุมการใช้ประโยชน์ซึ่งห่วงสังคมห่วงเด็กเยาวชนสตรีมีครรภ์และผู้ให้นมบุตรตลอดจนสถานที่ที่ใช้วิธีการใช้ทำอะไรบ้างล้วนอยู่ในกฎหมายแล้วผู้ปฏิบัติงานก็เห็นทิศทางอย่างชัดเจนตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขมีกฎหมายหลายฉบับดูแลอยู่